กศน.จับโป๊ะพิมรี่พาย ดราม่าจัดวันเด็กที่อมก๋อย ปมไม่มีไฟฟ้าใช้ และทำไมเด็กไม่รู้จักไข่เจียว เรียกได้ว่าตกเป็นกระแสให้ได้พูดถึงข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวสำหรับพิมรี่พาย หลังเจ้าตัวเผยแพร่คลิปวิดีโอจัดงานวันเด็กในพื้นที่ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ โดยทุ่มเงินส่วนตัว 500,000 บาท ซื้อของบริจาค อาทิ แผงโซลาร์เซลล์ และโทรทัศน์ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง สังคมมองหลายมุม ทั้งชื่นชมและก็มีดราม่าต่างๆ ตามที่รายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดคุณออนอานันต์แสงมณี นักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ กลุ่มส่งเสริมกิจการการศึกษาและเครือข่าย สำนักงานการศึกษา การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงศึกษาธิการได้มีการโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ โดยให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กๆบนดอย ในเรื่องของการเรียนการศึกษา โดยยืนยันว่ามีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดจนจัดการเรียนการสอนให้เด็กตั้งแต่เด็กก่อนวัยเรียนอายุ 3-6 ปี ไปจนถึงวัยผู้ใหญ่อายุ 60 ปีขึ้นไป เพื่อให้ความรู้ไว้พัฒนาอาชีพ ทำมานานมากกว่า 40 ปีแล้ว ทั้งนี้คุณออนอานันต์ได้มีการชี้แจงถึงประเด็นที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์ สืบเนื่องจากคลิปของพิมรี่พายจนทำให้เกิดความไม่สบายใจ และมีข้อมูลบางอย่างที่คลาดเคลื่อน ทั้งเรื่องไข่เจียว เรื่องไฟฟ้า โดยระบุว่าประเด็นที่ 1 เด็กในพื้นที่ที่เขาไม่รู้จักไข่เจียว เนื่องจากเขาเรียกกันว่าไข่ทอด ประเด็นที่ 2 ถ้าเด็กๆไม่รู้จักวิธีการปลูกผัก เขาจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร ถ้าไม่มีผักรับประทาน และยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าคิดเช่น ในคลิปบอกว่าในหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้การศึกษาเข้าไม่ถึง แต่ในคลิปที่ถ่ายตอนต้นมุมสูง ยังมีจานดาวเทียมตั้งตระหง่าอยู่ในหมู่บ้านเลย โดยทิ้งท้ายไว้ว่าอยากให้ทุกท่านเข้าไปดูในเพจของสสช.บ้านแม่เกิบจะช่วยอธิบายอะไรหลายๆอย่างเพื่อความเป็นกลางค่ะ ขอบคุณที่อ่านจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ